สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมนะจางฮานะครับผมเนาะวันนี้นะผมยังไม่รู้เลยจะ cast เกมอะไรนะครับผม ตอนนี้ผมมีในใจอยู่2เกมก็คือ Knight Heroes เกมนี้นะครับผมเนาะซึ่งผมดูเป็นเกม simulator ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจครับ Ninja Legends นะครับนะซึ่งคิดว่าผลตอบรับไม่น่าจะดีนะครับผม กับอีกอันหนึ่งคือ นี่นะครับนะอยู่ไหนวะนะ อ๋อนี่นะครับผม Roblox Blox Fruits Noob to Pro นะครับผม ซึ่ง ผมขอคิดว่านะ เราอันนี้กันดีกว่า นะ มาดูกันว่ามันจะสนุกหรือเปล่า เมื่อกี้ผมลองเข้าไปดู map คร่าวๆนะ ผมแต่แทบไม่ได้เล่นไปเลยเนาะ ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมเปิดมาก็โอ้ intro ใช้ได้อยู่นะ intro ใช้ได้อยู่นะ อะไรวะเนี่ย next gen เดียว join the group อะไรนักหนาวะเนี่ย tutorial ไม่ต้อง tutorial นะ ว้าว เฮ้ยเอฟเฟกต์เขาทำสวยนะ เฮ้ย โอ้พลังขึ้นอย่างเร็วคุณผู้ชม คือยิ่งเรากดรัวเท่าไหร่เรายิ่งได้เยอะเลยอ่ะ เฮ้ยสุดยอดสุดยอด แล้วไหนแล้วเขาบอกมีปีน ไหนบอกมีปีนเกาะไง ฮะไหนบอกมีปีนเกาะไงหลอกลวง ฮะ ชีวาสมาละ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จริงๆนะครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะ <laughs> เกมนะผมอยากจะถามแล้วคุณผู้ชมหน่อยว่าเกมนี้ผมจะเล่นเป็นยังไงดีระหว่าง ชาดาบ ระหว่าง Noob to Pro กับแบบว่าผมเล่นไปเลยนะแบบไม่ต้องรอคุณผู้ชมผมจะเล่นตอนไหนผมก็เล่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนาะ คอมเมนต์นะผม นะคุณนิว เราจะต้องทำการ รวมแก๊ง สมาคม คนชอบ DarkHeart หรือเปล่าไม่รู้ นะครับผมเนาะ เราต้องรวมคบค้าสมาคม นะครับผม เราต้องเชิญผู้อาวุโสทั้งหลาย <laughs> ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับผม ใช่เราต้องเชิญผู้อาวุโสทั้งหลายมาร่วมกันตัดสินและแน่นอนคนที่ทับใหม่ๆก็ ตัดสินได้นะครับผมนะ มีเสียงคล้ายลุงตู่เลยวะ <laughs> เกมนะก็ตัดสินกันมาแล้วกันเนาะว่า ว่าอะไรวะผมจำไม่ได้แล้ววะแล้วนี่ผมจะไปยังไงวะเนี่ย ผมเดินไปในทางที่ค่อนข้างจะเสี่ยงแล้วกลับมาได้แล้วเย่ ไอ้เลยเอาธงมาลงมานั่นแหละนี่ธงกลายเป็นของฉันแล้วโอ้โห นะครับผมเนาะโอเคเราโดดลงโลกโดดลง โดดลงยมโลกกันเลยไหนเงินเราน่าจะต้องเอาไป ซื้อ สิ่งที่สุดยอดได้อย่างแน่นอน ซึ่งผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะ มาซาคะ แล้วป้ายบ้านมันคืออะไรวะเนี่ย เอาไปทำอะไร มันคือที่รับ quest หรืออะไรครับคุณผู้ชม โอเค auto train ใช้โลบัก ฮะ เดี๋ยวนะ เท่าที่ผมเห็นคือไม่มี shop เหรอ ไม่คือ shop เดียวที่ผมเห็นคือมันเป็น shop แบบเนี้ย อะไรครับเนี่ย อย่างงงเลยนะอ๋อ นี่ไง เจอแล้ว อ่ะเจอแล้ว อันนี้คืออะไรโอเคอันนี้ไม่เกี่ยว นี่ rank ปกติโอ้ rank อย่างเยอะเลย ช่างมัน โอ้เราซื้อ buy all ได้เลยมั้งโอเคนะมาได้ ดาบสีฟ้านี่มาแล้วซึ่งจะไปไม่ซื้อตั้งแต่แรกวะเนี่ยนะฉะนั้นก็ขออนุญาตนะครับผมใครที่มาถึงจุดนี้ก็ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้อง sub ก็ได้นะครับผมเนาะแต่ว่า ขออย่างเดียวคืออย่า unsub นะครับผมแน่ประโยคเต็มนะครับนะเราจะไม่เอาประโยคย่อยแล้วนี่คือประโยคเต็มอ่ะโอ้โหยังรอเลยหรือเปล่าวะ โอเคครับผมฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครที่ดูมาถึงจุดนี้ก็คอมเมนต์ซะนะว่าให้เล่นแบบเป็น noob to pro หรือยังไงนะครับผมจะ หวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือนะครับผมเนาะ มันพูดเหมือนลุงตู่อีกแล้ววะ อ่ะ ช่างมันนะเอาไปว่าคอมเมนต์นะครับผม เหล่าผู้อาวุโสทั้งหลาย นะ บายออกไปเลยว้าวเราได้ ดาบสีม่วงมาคาถาสีม่วงสิไม่ใช่ดาบ แล้วอ้าวเรามีเพชรตั้ง110นะ ได้มาจากไหนเดี๋ยวค่ะช่างมันนะได้มาก็ดีละเรามาซื้ออัปเกรดกันดีกว่า เลือดมากขึ้นจำมากขึ้น rebirth ได้มากขึ้นเหรอโอ้ damage ใส่คนอื่นได้มากขึ้น power ได้มากขึ้น ฮะ อะไรคือ power chance อ๋อเวลาฟันเราได้เยอะขึ้นเหรอเฮ้ยอันนั้นดีนะถ้าอย่างนั้นดีนะครับผม หาดิ มาเตะ เดี๋ยวนะ rebirth กับ rank คนละอันกันล่ะ อ้าวเหรอโอเคโอเคตามใจคุณเลย นะครับผมนะ ถ้างั้นตอนนี้ที่ดูมีประโยชน์ที่สุดก็ต้องเป็นนี้นะครับผมนะ ในส่วนของหมอจำนั่นเองว้าวสุดยอดไปเลยมันทำให้เราเคลื่อนที่ไปไหนได้เร็วขึ้นนะผมนะ ถือว่าน่าจะดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่คือเลยแล้ว เฮ้ย นะครับผมแต่ว่าเกมนี้ถือว่าใช้ได้นะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ยาวมากประมาณอยู่ที่10 นาทีมั้งไม่รู้แหละ ก็เป็นว่าอย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกด sub กันด้วยเนาะก็ส่วนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ